สวัสดีค่ะชื่อนางสาวรัชนตงกรักเลขที่ยีชั้นมสีับสอวันนี้จะมาท่องคำอุปสารค่ะเอกซ่าสิยกกำลัง18บแเตตา10ยกกำลัง15เทระ10ยกกำลัง12จิกะ10ยกกำลัง9เมกะ10ยกกำลัง6กเกโล10ยกกำลัง10บสยกกำลัง3 เฮกโต10ยกกำลัง2เดซค่า10ยกกำลัง1เดซิ10ยกกำลังลบ1เซนติ10ยก10ยกกำลังลบ2มิลลิ10ยกกำลังลบ3มิโก10ยกกำลังลบ6นาโน10ยกกำลังลบ9พิโก10ยกกำลังลบ12เฟมโต10ยกกำลังลบ15อัตโต10ยกกำลังลบ18ปริมาณของสารมีเปริมาณห่งมวลมี วยเป็นกิโลกร,รมัม 2. ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร 3. เวลามีหน่วยเป็นวินาที4กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์5อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน 6. ปริมาณของสารมีหน่วยเป็นมมล7ความเข้มของแสงสว่างมีหน่วยเป็นแคนดาราปริมาณเสริมมี2ปริมาณ 1. ปริมาณที่ใช้วัดมุมภายในของวงกลมคือเรเดียน 2. ปริมาณที่ใช้วัดภายในของทรงกลมมีหน่วยเป็นเมตริเดียนของข